พี่น้องจ๋า ตอนนี้ข่อยก็มาฮอดหน้าวัดศรีสะอาดโพไซเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋า สิมาอัปเดตสถานการณ์ จัวน้อยบอกว่าคนดังกำลังมา จัวน้อยเว้าข่อยพี่น้อง จัวน้อยเว้าข่อยว่าคนดังกำลังมา สิถ่ายจัวน้อยแล้วมื้อนี้ฮะ แดดยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนอยู่ ตอนนี้จักโมง ป๊าด สิ 4 โมงแล้วยังแดดฮ้อนอยู่เลยพี่น้องจ๋า พี่น้องจำได้บ่ ข่อยถ่ายอยู่ตลอด น้ำแต่สิอยู่พี้ สมัยที่ข่อยช่วงเฮือเนาะ น้ำสิอยู่พี้เลย นี่ มาขายยงขายยาง น้ำอยู่พี้เลย ที่นี่แห้งลงไปหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเดินลงไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง แห้งเริ่มสิเข้าภาวะปกติแล้วเลยกะ คือบ่เห็นขัว บ่เห็นสะพานพี่น้อง บ่แม่นขัวขาดแล้วบ่พี่น้องจ๋า อ๋อ เฮือผู้ใดมาหยังกะด้อกะเดี้ยแท้นะ คือบ่เห็นสะพานเฮาพี่น้อง บ่แม่นสะพานขัวขาดแล้วบ่ซั่นนะ ฮะ พี่น้องจ๋า พี่น้อง น้ำกะวิดสวนผักสวนหญ้าแล้ว เดี๋ยวอ้ายน้องเฮา หลังจากแล้วจากข้าวจากไฮ่จากนาแล้วก็สิเข้าสู่เฮ็ดสวนผักสวนหญ้าเด้บาดนี้นะ คันผู้ใดติดตามดอกคูณสิเห็น เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิเฮ็ดสวนผักสวนหญ้ากินกันเองปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย บ่อึดบ่อยากแต่ผัก ผักบั่ว ผักหอม ผักกาด ปลูกกินเองพี่น้องจ๋า เจ้าเว้าหยัง <laughs> กำลังสิเอาน้ำขึ้นวัดบ่ บ่ เจ้าสิเอาน้ำขึ้นวัดบ่ โอ้ ได้บุญหลาย น้ำก็ลดลงหลายแล้ว แต่คือบ่เห็นสะพาน แม่นไผเพิ่นเฮ็ดอยู่นำใดหั้นนะ ลุงหวันบ่ อ๋อ ลุงหวัน <laughs> ข่อยละเห็นแต่ข้าง คิดว่าผู้บ่าวทางใดซะดอก <laughs> อันขัวเฮาเด้ลุง เพไปเบิดเลยบ่ หรือว่าครึ่งนึง
จังว่าเขาเว้าว่ายลงไปนะพุ้น อยู่ขอบเขตเก่าว่าซั่นเด้
เออ เขาเจ้าดำเบิ่งหั่นเนาะ อาจสิเวไปละป้านอยู่นำบักขี้หินหม่องนั่น เขาเอิ้นบักขี้หินคันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ต้องแล้วไฮ่แล้วนาพุ้นแหล้ว จั่งสิได้มาเฮ็ดใหม่
ได้เฮ็ดใหม่ล่ะ
เฮ็ดขัวใหม่อีกแหละพี่น้องเอ้ย น้ำก็แห้งลงหลาย ใกล้สิเข้าสู่ภาวะปกติแล้วพี่น้องจ๋า มันก็สิบ่มาอีกแล้ว บัดนี้เดือน 12 แล้ว มาอีกก็สิบ่อยู่แล้วบ้านนี้ข่อยก็ได้ บ่แม่น มันบ่ปกติ นั่นๆ เจ้าสิล่มแล้วหั่นนะ นี่แหละพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ประมาณนี้ ที่เห็นสายไฟระยุงระยางอยู่นี่นะคือสายไดเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายน้องป้า <laughs> มันหยังเจ้าคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เด้อบักอ้ายหาน <coughs> นี่เจ้าชื่อหานบ่ เออ อ้ายหานเฮาก็กำลังสิเอาดึงสายยางลงมาจากวัดพุ้น จัวน้อยนำ จัวน้อยเมื่อกี้เพิ่นทักข่อยว่า พุ้นคนดังมาแล้วพุ้นเนาะ <laughs> อันกำลังสิดึงสายยางลงมาแล้วก็ใส่ได แล้วก็สิเอาน้ำจากท่านี่ขึ้นไปใส่ห้องน้ำห้องท่าไว้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิใช้น้ำท่านี้ น้ำนี่บ่แห้ง เอ้า หล่นน้ำเลย น้ำนี่บ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิอยู่ลงไปอีกหน่อยหนึ่งก็สิอยู่คงที่อยู่นี่เลย บ่แห้ง ก็สิไหลอยู่นี่ลงไปเรื่อยๆ เลย บ่แห้งเลยน้ำอะ จุข่อยก็บ่อึดน้ำใช้ ยามเฮ็ดสวนผักก็ได้น้ำจากนี่ละขึ้นมาหดสวนนะ สวนผัก นี่สวนผักข่อยก็อยู่นี่ สวนผักข่อย มื้อหน้าเมื่อกี้ข่อยมาหานง่าไม้ตัวนั้นออก เพราะว่ามันสิบังฮ่มไอ้สวนข่อยนะ มันสิเป็นฮ่มแล้วผักข่อยบ่งาม ลุงหวันลาวก็กำลังซ่อมได ลักไดลาวค้น ลาวเว้านะ ก็อ้ายน้องเฮาก็สิเอาน้ำอยู่นี่ ใส่สายไฟ เฮือนผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็สิเด้งสายไฟลงมา ลงมาเสียบไดอยู่ทางตะล่างพี้ละพี่น้อง เอาน้ำอยู่นี่ขึ้นไปใช้ น้ำกินเฮาก็สิกินน้ำดื่ม ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ในบ้านท่าแคน เมืองหินบูน แขวงคำม่วนพี่น้องเอ้ย อยู่นี่มีจักหมู่บ้าน มีสามหมู่บ้าน ฝั่งนั้นแม่นบ้านนาโพนะพี่น้องเนาะ ที่ข่อยยืนอยู่นี่คือบ้านท่าแคน แล้วก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งขึ้นตามทางนี่ไปเลยก็สิเป็นบ้านคอนแก้ว มีสามหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย การสัญจรไปมายามหน้าฝนก็สิยุ่งยากลำบากแหน่จักหน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับชาวบ้านเฮา ทุลักทุเลนไป สู้มาจนผ่านจนพ้นมาจนได้พี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮา จังใดเจ้านะ เจ้าอมหยังหั้นนะ ฮะ คือเอาคักเอาแน่แหละ ก็สิประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่รับชม